โอ้โห พี่เอ้ย พกตัวเดียวจบเลยนะ จบจริงนะพี่นะ ดูนะพี่นะ ความสวย นะครับ ขอบพระคุณนะพี่นะ เกียรติศักดิ์นะครับ ขอบพระคุณนะพี่นะ กิตติศักดิ์ นะครับ นี่ผมจัดไว้เนี่ย สวยๆ นะครับ พก พก พกไปตัวเดียวนี่จบเลยนะพี่นะ ตัวนี้ นะฮะ โอ้ ช่วงนี้ราคานี่จับยากเลยพี่ ช่วงนี้ อืม หาพิมพ์เล็กดีกว่าพี่ <laughs> มีอีกเยอะ เนี่ยพี่ ไอตัวนี้นะ แพงอยู่พี่ แพงอยู่ครับ <laughs> นะครับ แพงอยู่ แต่ตัวถูกๆก็มีอยู่ อยู่ไหนนะ ตัวถูกๆ ตัวถูกอยู่ข้างล่างก็มีนะพี่นะ ประมาณ หมื่นสองหมื่นนะพี่นะ สองหมื่นกว่าๆนะครับ นะครับ มีอยู่ เยอะอยู่พอสมควรพี่นะ ตาแดงผมรู้สึกว่าจะมีประมาณสักสี่ห้าตนนะ นะครับ สวยๆนะ อืม ครับพี่ หกสิบใบเทาใช่ไหมพี่ <laughs> มีอยู่พี่ มีอยู่ ตาแดงก็พอมีอยู่ นี่พี่ เอาอย่างนั้นเอาตัวนี้ไปนะ พี่นะ ไหนนะ เดี๋ยวนะ นี่ อืม เดี๋ยวนะ วันนี้ผมไม่อยากเปิดไอ้ ไอ้นี่ไง เปิดชุดใหญ่ อันนี้ก็มานั่งเล่นๆเฉยๆนะพี่นะ อันนี้ นะครับ นี่ ตัวนี้ก็ได้อยู่นะ ไหนนะอีกตัวหนึ่ง นี่พี่ชาย นี่นะตัวจริงเขานะ นี่ ดูพวกเกลียวผมพวกนี้นะมันจะหนาหนา นี่นะพวกนี้ นะครับ เห็นไหมตัวเขาจะหนาหนานิดนึงนะเห็นไหม เห็นไหม ดูจากตัวนะ นี่นะ นะครับหนาหนาวหนาหนานิดนึงนะครับ ไม่บางนะฮะ ครับ ตัวนี้นะ ตัวนี้ก็สุดยอดนะ วันก่อนผมไปดูตรงกิ่งนะ นี่ผมอยากให้ดู นี่นะ ผิวเขาเริ่มจะกลับมานะ ผมดูกิ่งเฉยๆนะ นะครับ ขัดดูกิ่งนะ กิ่งดังดีนะ ตรงนี้ ดังดี แต่สู้องค์นี้ไม่ได้ องค์นี้ดังดังมากกว่านะครับ ใครอยากได้ก็ทักมาได้เลยนะพี่นะ ตัวนี้ผมต้องบอกว่าเป็นตาใหม่นะพี่นะ เป็นตาใหม่นะ ตานี้นะครับ แต่ว่าผมมีไอ้นี่อยู่เม็ดหนึ่งนะ ผมว่าจะหาเวลาไปทำอยู่นะ แต่ตาตัวนี้ก็สวยอยู่นะ แต่อยากให้สวยกว่านี้อีกนิดนึงเห็นไหม ตาแดงนะ อยากให้สวยกว่านี้อีกนะครับ ช่วงนี้ไปติดใจนะ ช่วงนี้ติดใจอยู่นะครับ ซื้อมาเยอะพอสมควรช่วงนี้นะ <laughs> สะสมนะ <laughs> นะพี่นะ สะสมนะช่วงนี้ ไม่ใช่สะสม <laughs> สะสม <laughs> มีเยอะจัดไง ไม่ใช่สะสม สะสมนะ อืม คือพี่ได้ตาโปนไปนะ ตาโปนนี่ก็ โอ้ตัวนี้ก็ไม่เล่นนะตัวนี้ ตัวจริงเสียงจริงนะครับ เนี่ย ตาโปนนะพี่นะ อืม แต่ผมว่าเกรดเอียงนี่ก็ไม่เบานะ ในด้านเมตตามหานิยมนะฮะ ในสายเมตตามหานิยม ถือว่าไม่เบานำไปทำกิจการค้าขายได้เลยนะพี่นะ พวกนี้ ดูเนื้อดินซะก่อนนะพี่นะ โอ้โห สวยมากนะ เนื้อดินออกสีส้มแบบนี้นะ มีมวลสารว่านต่างๆนะพี่นะ อยู่ในเนื้อดินนะ นะครับ ในสมัยก่อนนะนะ ตามมานานนะพี่นะ แล้วก็ตามกาลระยะเวลาของเขานะครับ เหมือนห่วงเหมือนกัน เหมือนห่วงนี่ดูดิพี่ ใช้มาห่วงจนหมดแล้วนะ เห็นไหม เกือบหมดแล้วเหลืออีกนิดเดียว บางตัวเนี่ย บางตัวเนี่ย ตัวนี้ผมพกพาอยู่นะช่วงก่อน ผมใส่ในกระเป๋ากางเกงมาทิ่มขานะ <laughs> ผมก็ต้องตัดออกนะ เอาออกเฉยๆนะตัวนี้ บางตัวไม่ต้องเอาออกนะพี่ มันหมดไปเองนะในช่วงเนี้ยนะครับ บางต้นนะนะ เหมือนห่วงเขาหนาๆอย่างเงี้ยนี่ พี่คิดดูดิ จินตนาการดูนะว่า ใช้มากี่ปีถึงจะห่วงหมดเนี่ย ผมว่าไม่ต่ำกว่าสามสี่สิบปีนะ นะพี่นะ ผมว่านะ เดานะ นะครับ ถ้าแฝงทุกวันหน่อยนะ ผมว่าน่าจะอยู่ประมาณเป็นสามสิบปีอยู่นะ ผมคิดว่านะ อายุรุ่นคนคนหนึ่งนะ นะคะ ห่วงมันหนาจริงนะพวกนี้ นี่ นี่ครับ สวัสดีพี่ๆทั้งยี่สิบหกท่านนะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรนะ มานั่งเล่นๆนะครับผม นี่ก็ใครถูกใจองค์ไหนก็จัดได้เลยนะพี่นะ นะฮะ ว่าจะเอาไปให้พี่เขานะ จัดชุดเล็กไว้นะวันนี้ นะครับ พี่เขานัดวันพฤหัสหน้านะฮะ ให้เอาของขลังไว้ให้หน่อยวะ นะครับ <laughs> ทำตามใจลูกค้านะ เราก็ไปให้นะ ถ้าอยู่ใกล้กันนะฮะ นะครับ ไปให้ได้หมด ตัวนี้ก็ถือว่าสวยนะ ตัวนี้ ผมว่าสวยนะ นะครับ ตัวนี้ก็ไม่เป็นรองใครนะ ตัวนี้ อืม แต่ผมเน้นๆตัวนี้ดีกว่า นี่ ตัวจริงสวยกว่านี้นะ ตัวจริง ตัวจริงสวยกว่านี้ ดินเขาเรืออยู่ประมาณนี้นะ ตัวจริงนะ อืม ถ้าใช้หน่อยนะ ผิวเขาจะขึ้นกว่านี้นะ ถ้าใช้นะ แต่ช่วงนี้ไม่มีเวลาใช้ ช่วงนี้ไปเล่นตาแดง แขวนตาแดงอยู่นะช่วงนี้ <laughs> แต่ทีนะ เดี๋ยวนี้เริ่มจะ หมดไปเรื่อยๆนะ ราคานี่ก็เริ่มไปขึ้นไปสูงแล้วนะ บางตัว เจ็ดแปดหมื่นนะ บางตัวนะพี่นะ ถ้าเป็นตัวเล็กมันอยู่ที่ความสวยนะพี่ชาย อยู่ที่ความสวย ถ้ามันไม่สวยมันก็จะถูก ถ้าไม่สวยก็อยู่ประมาณสัก เกือบสองพันต้นๆ ถ้ามันพิมพ์เล็กอะนะ ถ้ามันสวยนี่มันก็จะวิ่งเข้าไปอยู่ที่หลายพันนะพี่นะ ถ้าตัวสวยๆเลยนะ ถ้าตัวอมเหลืองนะ ก็เผลอเกินหมื่นนะพี่ บางบางต้นนะนะ ถ้ามันสวยจริงๆอะ แล้วก็ถ้าเป็นมันอยู่ที่ความสวยมากกว่าพี่ เหมือนถ้าผิวโลหะมันเข้มๆนิดนึง ถ้ามัน สวยๆแบบนี้นะ นี่ ผมว่าตัวนี้มันสวยนะ แต่มันก็ยังว่านะพี่นะ มัน สภาพมันก็ได้ประมาณนี้มันผ่านดูพี่อะ พี่ชาย ขนาดห่วงยังไม่มีอยู่แล้วนะ ห่วงนะ นะครับ ห่วงยังไม่มีอยู่เลย